โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีกันท่านผู้ชมกันได้เองนะฮะก็วันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้ว DarkZetTer CH ตัวนี้ นะฮะ ครบ50 subscribe กันแล้วนั่นเองนะฮะ โอ้โห วันนี้ผมรอนานในที่สุดวันนี้ก็มาถึง รับทำสกิน Minecraft 3D ฟรี และรับทำปก Channel ฟรี อะไรมันสุดยอดจริงๆเลย ประกาศกิจกรรมแล้วโอ้เยส ในที่สุดก็มาถึงวันนี้ 50 subscribe ที่ผมรอคอยมาตั้งนานที่จะได้รับทำปก Channel ฟรี และสกินนะครับ 3D ฟรี เป็นอะไรที่นานมากนะฮะ ในที่สุดก็มาถึงวันนี้แล้วฮะ เป็นอะไรที่ สุดยอดจริงๆ สุดยอดสุดยอด นะฮะ เพราะอย่างที่ว่าเดี๋ยวจะ ก็ใครยังจำ ID ไลน์ไม่ได้ผมจะให้ ID ไลน์ใต้ คลิปนะฮะ โอเค สำหรับเพจ Facebook นี่ก็ผมก็ยังไม่ได้สร้างนะคิดว่าจะสร้างแต่ก็ยังไม่ได้สร้างสักทีนะฮะ ในสุดวันที่ผมรอคอยก็มาถึงแล้วเป็นอะไรที่จีจีจริงๆทุยถึง โอเค สุดยอดมาก 50 subscribe นะฮะจะรับทำจริงแล้วนะ ทักแชทไลน์ผมมาบอกได้เลยฮะว่า ขอสกินมาครับ 3D หรือปก ใช่ปก channel แต่ผมทำได้อย่างอันใดอันหนึ่งนะครับ นะผมรับทำปกอันใดอันหนึ่งนะฮะ ก็ นะฮะ ก็คือผมทำหลายอันก็คงไม่ไหวเนาะ ก็แบบทำสกิน 3D ฟรีโอเค แล้วก็ ปก channel ฟรีหนึ่งอันก็ คือทำให้ทุกคนแหละแต่อย่างละอันนะก็คือถ้าสมมติงานเต็ม ผมก็ทำไม่ได้ บางวันอาจผมก็ไม่คงน่าจะไม่ว่างนะฮะก็เพราะว่า วันที่สองนะคือ วันที่สองนี่คือ เขาเรียกว่าอะไรวันที่สองนี่ผมไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่า ผมหมอนัดฮะก็คือหมอนัดไปตื้อๆไม่บอกก็แล้วกันเนาะ <laughs> ก็นะฮะปวดตานิดหน่อย โอเคฮะ ก็นะสำหรับ นะฮะ กิจกรรมฉลอง50 subscribe เนี่ยเป็นอะไรที่ดีที่สุดที่ผมเคยได้มานะฮะ อีก60 subscribe จะประกาศในสัปดาห์หน้านะฮะ เดี๋ยวขอออกก่อน เดี๋ยวฮะ ให้ดูอะไรไลน์ผมก่อนฮะ ก็อย่างที่ว่าถ้าใครจำไม่ได้นะผมโพสต์อันใหม่แต่อันใหม่นี้ก็คือวิดีโออันใหม่ด้วยนะฮะ ก็มาอยู่ในหน้านี้ครับก็ อย่างที่ว่าฮะ ก็ใครอยาก เนี่ยก็อย่างนี้เลย ก็ นะก็ตามนี้นะฮะ DarkZetTer CH ตอนนี้กิจกรรม 50 Subscribe จะรับทำสกินมาครับ 3D ฟรีปกชาแนลฟรี ต้องถึง 50 Subscribe เท่านั้น ขออีก1 Subscribe จะครบกิจกรรมของผม โอเคก็ ครบแล้วนะฮะ เรียบร้อย 50 Subscribe มันมาถึงแล้วนะครับ โอเค ก็อย่างที่ว่าถ้าไม่รู้จัก ID ไลน์อีกก็เวรกรรมนะฮะ ก็ให้ตอนนั้นแล้ว เนี่ยก็ ID ไลน์นี่นะฮะ ZZ0KINGZA0ZZ แค่นี้แหละครับ นะฮะ สำหรับ วันนี้ฮะกิจกรรมจะเริ่มวันตอนนี้แล้วฮะ ใครขอผมทำนี่ผมจะรับทำแล้วนะ ใครมาหลังก็ได้หลัง ใครมาหน้าได้หน้านะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ขอบคุณครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมถึง 60 subscribe จะประกาศกิจกรรม 60 subscribe สัปดาห์หน้านะฮะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย